ต้องแยกเป็นสองประเด็นนะฮะ ในเรื่องของการถ่ายภาพก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เราเปิดสอนแล้วก็แน่นอนฮะมีน้องๆมีเพื่อนๆที่อยากเรียนรู้การถ่ายภาพแบบมืออาชีพจริงๆเยอะแต่เป้าประสงค์มันแตกต่างกัน ช่างภาพอาชีพก็จะเรียนตั้งแต่ซื้อกล้องแกะกล่องได้เรียกได้ว่าคุณซื้อกล้องถ่ายรูปไม่เป็นมาเรียนได้เลยไม่ต้องกลัว เราสอนตั้งแต่เปิดกล้องใส่เมมกันเลยทีเดียว ชาร์จแบตชาร์จยังไงเราสอนกันขนาดนั้นถอดเลนส์ถอดยังไงสอนกันขนาดนั้นในขณะเดียวกันเมื่อเรียนช่างภาพอาชีพไปเราจะเรียนช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะฮะเป็นหลัก ในระหว่างนั้นเรียนไปปั๊บช่างภาพอาชีพก็จะเรียนไปจบที่ประมาณการถ่ายภาพสตูดิโอและถ่ายภาพโฆษณาเอองงไหม เรียนจากแกะกล่องเปิดกล้องเรียนถ่ายภาพวิวภาพ architect ภาพศิลปะภาพ portrait จนไปจบภาพสินค้าจัดไฟสตูดิโอถ่ายสินค้าถ่ายงานโฆษณารับ job ถ่ายรูปได้แล้วเนี่ยเรียกช่างภาพอาชีพ อะไรที่ช่างภาพอาชีพมันต้องรู้อ่ะคุณต้องรู้ แต่ตรงนี้จะเป็นเพียงหลักสูตรช่างภาพอาชีพคือเรียนสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปอยากมีอาชีพถ่ายรูปอยากรับ job ถ่ายรูปแต่ไม่ได้อยากไปเรือสำราญไม่ได้อะไรทั้งสิ้นถ่ายรูปเก่งอยู่แล้วอยากมาเพิ่มเติมให้มันถูกต้องแม่นยำก็ได้ ถ่ายรูปไม่เป็นใช้กล้องไม่เป็นแต่อยากเรียนแบบเป็นเรื่องเป็นราวก็ได้ อายุเท่าไหร่ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องวุฒิมสามไม่จำเป็นต้องอะไรก็ช่างเพราะว่าไม่ได้ไปสมัครงานกับใครโอเคไหมเด็กจะมาเรียนก็ได้ผู้ใหญ่จะมาเรียนก็ได้อายุห้าสิบมาเรียนก็ได้ถ้าเรียนไหวเพราะบอกไว้ก่อนว่าเรียนยากแต่การถ่ายภาพมันสนุกในขณะเดียวกันช่างภาพเรือสำราญชื่อบอกชัดเจนมันคือการเรียนเพื่อไปเป็นช่างภาพบนเรือสำราญลองคิดภาพง่ายๆมันคือการเรียนช่างภาพอาชีพ เรียนเหมือนกันทุกประการเรียนด้วยกันเลยแต่จะมีชั่วโมงเรียนแยกออกไปต่างหากเพิ่มเติมในเรื่องของการถ่ายภาพระบบเรือสำราญซึ่งบนเรือสำราญไม่ได้ถ่ายแบบช่างภาพอาชีพทั่วไปเขามี system เขามีวิธีการคิดมีวิธีการจัดการแยกกันแต่ถ้าผมไม่สอนช่างภาพอาชีพให้พวกคุณเข้าใจก่อนพอคุณไปเป็นช่างภาพบนเรือสำราญบางทีคุณจะสับสนแล้วก็งงว่าอ๋อทำแบบนี้อาจารย์วชาติสอนมาแบบนี้แปลว่าดีที่สุดไม่ใช่ คุณต้องเข้าใจแก่นของการถ่ายภาพมาก่อนเลยงานศิลปงงานศิลปะรู้จักกันมาก่อนเลยแล้วคุณถึงจะรู้ว่าอ๋อทำไมเรือสำราญถึงให้ทำแบบนี้ ทำไมถึงทำแค่นี้เพราะว่ามันทำไม่เหมือนคนอื่นทั่วไปเขามี system เขามีวิธีเขามีระบบไม่อย่างนั้นคุณไปทำงานบนเรือสำราญคุณจะต่อยอดหรือเลื่อนขั้นไปเป็น Dream Studio เป็น Wedding Studio ได้ยากมากๆเพราะว่าคุณทำเป็นแต่งานพื้นฐานแหละพื้นฐานการถ่ายภาพไม่แน่นพอหรือถ้าเกิดคุณเรียนจบไม่ไปทำงานเรือสำราญหรือระหว่างรอไปเรือสำราญคุณรับจ็อบได้ไหมนี่เห็นไหมมันก็จะย้อนกลับมาที่ช่างภาพอาชีพกลายเป็นว่าคุณสามารถรับจ็อบทำงานเก็บโปรไฟล์ได้ตั้งแต่อยู่ในเมืองไทยไม่ต้องรอให้ขึ้นเรือสำราญหาเงินนะซึ่งอาชีพช่างภาพก็อย่างที่เราทราบกันนะครับอุปกรณ์ก็แพงค่าตัวช่างภาพก็แพงนะฮะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดช่างภาพก็รับงานมีทั้งรายเดือนมีทั้งรายวันมีทั้งงานประจำมีทั้งฟรีแลนซ์แล้วแต่คุณจะสะดวกเลย ก็ขึ้นอยู่กับการพัฒนาฝีมือของคุณนะว่าคุณจะไปพัฒนาไปถึงจุดไหนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ ยินดีต้อนรับทุกคนถ้าจะมาเรียนช่างภาพ แต่ในขณะเดียวกันช่างภาพเรือสำราญไม่ได้เรียนช่างภาพอาชีพกับช่างภาพเรือสำราญกับต้องเรียนภาษาอังกฤษเพื่องานบริการชั้นสูงด้วยครับ เพราะว่าพวกเขาเหล่านั้นจะต้องไปทำงานบนเรือสำราญยักษ์ใหญ่ระดับโลกอย่าง Carnival Cruise Line เห็นไหมเพราะฉะนั้นเขาจะต้องใช้ภาษาอังกฤษในการ entertain ลูกค้าโพสท่าลูกค้า และสามารถสื่อสารพูดจากับคนในทีม ซึ่งมาจาก ยี่สิบถึงสามสิบ ประเทศทั่วโลกได้เป็นอย่างดีครับ เพราะฉะนั้นตำแหน่งช่างภาพจึงถูกจัดให้เป็นประเภทระดับ mid rank หรืออยู่ตรงกลาง เราเรียกกันว่า staff member ถ้า top สุดคือ official member รองลงมาเป็น staff member ต่ำสุดก็จะเป็น crew member ซึ่งจะเป็นกลุ่มมดงาน งานบริการอาหารและเครื่องดื่ม housekeeping งานพ่อครัวจะอยู่กลุ่มนี้ เพราะฉะนั้นงานช่างภาพจะมีตำแหน่งกลางๆ และแน่นอนการคัดเลือกย่อมเข้มข้นและยากกว่า รวมไปถึงปริมาณที่รับก็น้อยกว่ามากๆ ปีหนึ่งเฉลี่ยประมาณ ห้าสิบ คน ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะเป็นช่างภาพในอเมริกา และอยากจะตามหาความฝัน คุณจำเป็นต้องใช้ความพยายามและความทุ่มเทมากกว่าเดิมนะครับ ไม่สามารถเรียนแล้วจะได้ไปง่าย ๆ อย่างที่แผนกอื่นๆเขาเป็นกัน เพราะเขามีตำแหน่งรองรับเป็นพันตำแหน่ง ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ใครจะมาเรียนช่างภาพเรือสำราญผมต้องถามก่อนว่าอยากเรียนไปทำอะไร แล้วรู้ใช่ไหมว่าคุณจะต้องพบกับความท้าทายที่ยากจริง ๆ แต่ถ้าเกิดคุณได้ไปทำเป็นช่างภาพเรือสำราญแล้ว แล้วคุณรักมัน คุณชอบมัน มันก็เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่หอมหวานและได้เงินเดือนเป็นแสน เช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะ การทำงานเป็นช่างภาพเรือสำราญมันมีความแตกต่างกับช่างภาพอาชีพ พอสมควร และการเรียนก็จะแตกต่างกัน